สวัสดีครับ กราบสวัสดีแฟนคลับ FC ของสาวน้อย เพชรบ้านแพงทุกท่านครับแฟนคลับ FC ครับด้วยความเคารพครับ วันนี้ป๋ามด อยู่ยาว ลำเพลิน Official จะมา ถ่ายสนามกอล์ฟมอเกษตร สุพรรณบุรี ซึ่งติดกับ สนามกอล์ฟ ขออนุญาตครับ สนามกอล์ฟมอเกษตร นครปฐมซึ่งติดกับสะพานเขินจังหวัดสุพรรณบุรีประมาณ 10 กิโล ก็ไม่เคย ออกรอบ หรือว่าออกมาสนามกอล์ฟเลยประมาณ 7 เดือน ไม่ได้ออกเลยไม่ได้ออกกำลังกายวันนี้ก็เลยมีเวลาว่างช่วงประมาณสักนิดหน่อย ก็เลยมาถ่าย สนามกอล์ฟให้แฟนคลับ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ดูเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็ เดี๋ยวเรามาชมสนามกอล์ฟสนามได้แล้วก็สนามกอล์ฟของเรานะครับผมแฟนคลับ FC นะครับขอบคุณอย่างสูงที่ ติดตามป๋ามดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่เป็นของป๋ามดได้รับความเมตตาได้รับความมีน้ำใจจากแฟนคลับ FC ทุกท่าน ผม น้อมกราบด้วยหัวใจของผมกราบแฟนคลับ FC ทุกท่านนะครับ ที่เมตตาผมซึ่งเข้ามาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ ประมาณ ผมนึกว่า 3-4 เดือน ตอนนี้ประมาณผมนับเดือนไป 6-7 เดือนนะครับ ซึ่งอยู่กับบอสโจผู้นำของสาวน้อยแม่แฟนและสาวนุชแม่สุภาพ ทุกและเพื่อนร่วมงานทุกคนที่ให้ความ สนิทสนมถึงผมจะอายุมากแล้ว แต่ก็ เพื่อนร่วมงานหรือว่า ทุกๆคนในสาวน้อยแพงเป็นองค์กรที่ อยู่แล้วมีความสุขอยู่แล้วสบายใจ แล้วก็ผมก็ มาในตำแหน่งของผู้จัดการสุดสายใหญ่ แล้วก็ได้รับความเมตตาจากบอสโจ เห็นอยู่เฉยๆไม่มีรายได้อะไร ก็บอสโจก็กรุณาเปิดช่อง ป๋ามด อยู่ยาวลำเพลิน Official ให้ผม ก็ได้รับความเมตตา ดีใจหลายๆ ดีใจมากที่สุดครับที่แฟนคลับ FC ไม่ทอดทิ้งผมเมตตาผม คลิปนี้ผมก็จะถ่ายเก็บเล็กๆน้อยๆอีกสักครั้งนะครับ ของ สนามไดกอล์ฟมอเกษตร จังหวัดนครปฐมขอบคุณมือกล้องอย่างสูงครับ ผมไม่รู้จักครับ แต่ก็น้องมีเมตตากับผม ช่วยถ่ายคลิปในการถ่ายขาตั้งผมไม่ได้เอามาเลยต้อง ขอร้องน้องให้ช่วยถ่ายขอบคุณนะเดี๋ยวขอถ่ายน้องหน่อยนะครับผม ไม่เป็นไรน้องนิดหน่อยครับโอเคครับ น้องครับอยู่น้องอยู่ที่สนาม ไดกอล์ฟมอเกษตรนะครับขอบคุณน้องอย่างสูงครับเดี๋ยวผมจะซื้อตั๋วนะฮะราคาเท่าไหร่ครับ
150 130 บาท
150
ลดละ 20
130 ร้อยละ20เอาผมซื้อ2อย่าง คือสนามกอล์ฟเนี่ยครับผมอันนี้สนามเล็กนะฮะสนามเพื่อออกกำลังกายจริงๆจะไม่มีแคดดี้ถ้ามีแคดดี้เนี่ยมันจะราคาไป ก็โดดไปอีกประมาณสัก มีสนาม1,000 กว่า 2,000 กว่า 3,000 5,000แต่ผมตีเพื่อออกกำลังกายผมอายุมากแล้ว ก็จะ ราคาลากเองนะซื้อรถเขา20 บาทแล้วค่าสนามเขาก็130 บาทครับเพื่อเป็นสนามของ มหาวิทยาลัยม.เกษตร นครปฐมนะครับนี่ก็เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศนะอันนี้ก็จะเป็นพรมนะ จะเป็นพรม คนที่มาได้ ก็จะมี50 หลา100 หลา150 200 300อะไรฮะในการ ตีกอล์ฟในสนามได้นะ สนามก็ประมาณ 7,000 8,000 8,000นะครับผม 8,000 หลาอะไรเงี้ยอันนี้ก็ คนที่มาตีกอล์ฟนะฮะเขาก็ตีได้เสร็จเนี่ยเป็นถาดกอล์ฟนะฮะขออนุญาต สอดแทรก ในช่องของสาวน้อยเพชรแพรหน่อยฮะเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆครับผม ครับผมอันนี้คนเขามานั่งตีแล้วก็ตีเสร็จก็เนี่ยกอล์ฟ แล้วก็ซื้อตั๋วเดี๋ยวผมจะเดินสัก9 หลุมครับผมไม่10 ถึง 18เพราะว่าเวลามันน้อยเพราะรู้สึกว่าผมไม่ได้ออกกำลังกายเลย เดินก็ คือถ้าออกกำลังกายได้เหือสักวัน ก็ดีครับผม ครับผม น้องน้องครับ น้องฮะ น้องครับ ครับผม อันนี้เราต้องซื้อตั๋วนะตั๋วจะเป็นแบบนี้นะ เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
รถลากด้วยแล้วก็ค่าออกรอบ150 บาท
150นะครับโอเคพี่ติ๊บน้อง20 บาท
ขอบคุณค่ะ
40 บาทแล้วกันนะน้อง40 บาทไว้กินน้ำตั๋วเนี้ยตั๋วจะเป็นแบบนี้นะ ตั๋ว มันราคาถูกนะอันนี้คือรถลากครับผม แล้วนี่ก็ แล้วก็อันนี้ก็บัตรค่าสนามราคาถูก เรามา ใช้จ่ายให้เป็นประโยชน์กับ การออกกำลังกายครับผมขอบคุณน้องมากครับน้องสวยด้วยนิสัยดีด้วยโอเคครับผมเคยมาที่นี่ฮะ มาอยู่รามาสุพรรณผมก็อันนี้เป็นมหาวิทยาลัยม.เกษตรนครปฐมนะ ใหญ่โตมโหฬารเนี่ย ที่มันกว้างเลยเขาทำสนามกอล์ฟด้วยครับผม ที่กว้างแล้วทำสนามกอล์ฟด้วยอะไรด้วยครับผมของม.เกษตรแล้วก็ในนั้นเนี่ยนี่เป็นออฟฟิศนะออฟฟิศของการขายตั๋ว อันนี้ก็ขออนุญาต อ๋อเขาปิดนะครับอันนี้ก็จะเป็น ที่ขายกอล์ฟอะไรฮะ เป็นขายกอล์ฟใครจะซื้อกอล์ฟไม้กอล์ฟก็เข้ามาเอาช็อปครับผม อันนี้ก็เดินไปเรื่อยๆครับผม เดินไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ ถุงก๊อฟของผมครับ ผมเนี่ยถุงก๊อฟ ญาตินะครับอันนี้ถุงก๊อฟของผมครับ เขามีรถลากให้ ขออนุญาตอธิบายนิดนึงฮะเผื่อใคร ถนัดกอล์ฟหรือว่าอยากตีกอล์ฟอยากออกกำลังกาย ที่แบบ ได้เดินได้เดินตีได้จน เราอายุ70 80 90ตีได้เพราะมันเป็นการเดินไปเรื่อยๆ ได้ออกกำลังกาย ที่ดีที่สุดวันๆต้องออกกำลังกายนะครับผม ครับผม นี่เราก็ได้รถแล้วอันนี้รถลาก ต้องใช้กำลังเพราะไม่ใช้แคดดี้แต่สนามใหญ่จะมีแคดดี้มีรถนั่งรถคาร์ทนั่งอะไรครับอันนี้ครับของผมครับไม่ได้จากประมาณ7 เดือนแล้วประมาณ7 เดือนเนี่ยอุปกรณ์ของผมครับผม แล้วผมก็จะลากไปครับผมเนี่ย จะลากไปคลิปนี้ เล็กน้อยจากสนามกอล์ฟ มหาวิทยาลัยม.เกษตรนะครับผม เนี่ยคนนี้อาจจะตีเสร็จแล้วเขาจะมานั่งพักครับผม อันนี้เขาอาจจะมานั่งพัก สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณพี่ออกรอบ เสร็จกี่หลุมแล้วครับผม
9 หลุมครับ
อ๋อเป็นไงครับผมสนามดีไหมครับผม
อ๋อสนามเขาโอเคอยู่แล้วล่ะตาม
เหรอ
หน้าที่ก็เหมาะสมกับราคาเขานะครับ
ครับ
อ่า
อันนี้เป็นสมาชิกหรือเปล่าครับผม
เป็นแล้ว
อ๋อเป็นแล้วเป็นสมาชิกเรียกให้ปีละเท่าไหร่อ่ะ
ปีสมาชิกนี่เขาเสีย1,000
อ๋อต่อปี
ครับ
แล้วเขาเก็บเท่าไหร่บัตรเท่าไหร่
อ๋อคือถ้าไม่เป็นสมาชิกนี่น่าจะออกรอบเนี่ยออกรอบตอนกลางวันนี่น่าจะประมาณ
150
130บวกกับ
ลดด้วยผมตี 150ครับผม
ค่ารถอีก 20เป็น 150แต่ถ้าเป็นสมาชิกแล้วรู้สึกจะจ่ายแค่80 บาทเอง
อ๋อลดไปประมาณ โอ้ลดไปเยอะนะครับผม
50 บาท เยอะๆ
ลดไป70นะ
คือถ้าเป็นสมาชิกไปเลยดี
ดีแล้วเขาให้เป็นทุกคนใช่ไหม
ก็คือไม่ต้องปีอะไรเลยก็เล่นเล่นทุกวันก็ยิ่งกำไร
เขาให้เล่นทุกคนใช่ไหม
ครับ
แล้วเป็นสมาชิกนี่คือถ้าเราไม่มีรถลากแล้วก็คือต้องซื้อรถลาก20เป็น100 นึง
เช่ารถลาก
เช่า20 บาทครับ
20 บาท
ครับผมครับขออนุญาตครับคุณพี่ตอนนี้กราบ เรียนคุณพี่ตอนนี้คุณพี่อายุเท่าไหร่แล้วครับผม
ผม72แล้ว
โอ้นี่ครับอันนี้ครับเห็นผลเลยครับพี่เขา72นะครับผม พี่เขายังเดินเนี่ยครับถุงก๊อฟของพี่เขาครับผมคุณพี่ชื่ออะไรครับผมฝาก คุณพี่ขออนุญาตนิดนึงครับ
แต่นี่ออก
โอเคไม่เป็นไรไม่ต้องออกสื่อครับคุณพี่เขาอายุ72ครับผม
ครับ
แล้วก็ลากเองทำเอง
บอกก็ได้ครับบอก ผมชื่อสง่า
สง่าอ๋อพี่เป็นข้าราชการเก่าเหรอ
นามสกุล ฮะ ไม่
หรือว่าครับผม
ก็คือผมจบเกษตรนี่แหละ
อ๋อจบเกษตรแล้วเราก็มา
จบเกษตรแต่ว่าผมมาทำงานเอกชนมาก่อนไง
ครับผมอ๋อพี่ยังแข็งแรง72ยังดูดีอยู่เลยครับผม
แล้วก็ โอ้สบายก็ยังเล่นอยู่พอเล่นได้อยู่
ครับผม ครับผมครับพี่กราบขอบคุณพี่อย่างสูงครับผมพี่ครับขอให้พี่แข็งแรงแข็งแรงตีกอล์ฟด้วยกันวันหลังออกรอบด้วยกันนะครับพี่
ครับผมครับ ครับผมครับครับขอบคุณครับ
ครับผมครับผมอันนี้ผมก็ คลิปนี้นะครับด้วยความเคารพ
คลิปนี้ไปทำอะไรครับ
คือผมก็ถ่ายเข้าช่องผมก็ถ่ายทั่วไปผมทำอะไรก็ผมถ่ายให้ช่องของสาวน้อยเพชรบ้านแพงผมทำงานที่สาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นมือ YouTube ก็ให้เก็บความรู้อะไรต่างๆ สิ่งที่เราถ่ายได้เป็นประโยชน์กับสาธารณชนหรือว่าอะไรเราก็โอเค
ลองเข้าไปข้างในดีครับมีคน
ครับผม ครับผม ได้ครับพี่ครับกราบคุณพี่อย่างสูงครับ อันนี้ก็คลิปนี้ ก็แค่นี้นี่ผมก็จะลากแล้วลากไปด้วยแล้วก็ตีไปด้วย เอาสัก9หลุมพอ แล้วผมก็จะไป ที่เวทีครับผม เนี่ยผมก็เดินประมาณสักหลายโลครับประมาณสัก10 โลได้ดูแล้ว เดินประมาณสัก10 โล ครับผม ด้วยความเคารพครับ ฝากช่อง ป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน Official นะครับผม ได้รับความเมตตาจาก แฟนคลับ FC ของสาวน้อยผม ขอบคุณอย่างยิ่งครับ ใครดู ป๋ามดก็ขอให้โชคดี มีชัยประสบผลสำเร็จทุกเรื่องทุกอย่างคิดสิ่งใดความสมความปรารถนา แทงหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับกราบสวัสดีครับครับผม